ยัง เอาแล้วเอาแล้วกดแล้ว
มา
อ่า
มาสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ จะรีบยื่นป้ายไปไหนยื่นป้ายอะไร
มาเอาของมาขายเอามา
อ่า โอเควันนี้มีของมาขายนะครับ ที่เล่นไปเมื่อสักครู่โอเคนะ
เอาก่อนเลย ก่อนเลย
อันนี้ จะเป็นตู้ Bullet นะครับ AC 15ที่เล่นไปเมื่อกี้นะครับ AC 15ก็คือเดี๋ยวนะ
ขนาด15วัตต์
ขนาด15 วัตต์ก็
ใช่ไหม
A15C ก็คือเป็นตู้อะคูสติกโดยเฉพาะนะครับตู้อะคูสติก อะไรวะก็คือจะเล่นได้เฉพาะกีตาร์โปร่งนะฮะมันก็จะมีเอฟเฟกต์คอรัสให้ด้วยนะครับ
มีอะไรบ้าง มันจะเห็นไหมเนี่ยกล้อง
เห็นหรือเปล่าเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยจู้มาโอเคราคาอยู่ที่
ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยเหรอ เดี๋ยวค่อย 3,250 บาท
เก็บเท่านั้นสำหรับลูกค้าที่โอนก่อนนะครับ
เท่านั้น เต็มจำนวนเท่านั้นนะส่งให้ฟรีเลย
ครับ
ไม่ต้องเสียอะไรเพิ่ม
เก็บปลายทางมีการบวกเพิ่มนะคะ
150 บาทนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นล็อตใหม่นะฮะจะมีบลูทูธด้วยเดี๋ยวจะให้กล้องมาดูนะครับ
มันจะมีสวิตช์อยู่ข้างหลังอ่ะมันต้องเกร็บ
ใช่ ใช่บลูทูธได้
แล้วมันจะดังไหม
ก็เดี๋ยวค่อยถ่ายให้ดู
โอเคนะฮะ
ใช่
มีอะไรอีกไหม
อะไรอีก เสียบอะไรได้บ้าง
กีตาร์ตัวนี้นะครับก็
เสียบ ไอตัวแอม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 เว้ย
ตู้แอมตู้นี้
เสียบอะไรได้บ้าง
รุ่นนี้นะครับ มันสามารถนะได้เขาเรียกว่าไง นี่ ว่าคงต้องลุกแล้วแหละ
ต้องทะแยงโชว์หน่อยทะแยงโชว์
นี่นะ พามนี่นะอันนี้จะเป็นนะ
อุ้ยเรียบร้อยเรียบร้อย
เอามา นี่นะฮะอันนี้จะเป็นช่องไมค์นะครับจะใช้XLR
หนักโชว์
3 ขานะครับ จะเป็น volume แยกกัน ส่วนอันนี้จะเป็นกีตาร์นะครับ1ตัวก็ volume แยกเบสอะไรวะ middle
บิดานกลาง
เสียงกลางแหลมก็ปรับได้นะครับแล้วก็จะมี
แหลม คอรัสใช่ไหม
คอรัสให้นะฮะก็จะเป็นแบบเพิ่มเขาเรียกว่าไง
สวิต มันจะเป็น
เดี๋ยวดูเลยแล้วกันนะครับคอรัสเป็นยังไงนะ
เอาแบบ อันนี้ธรรมดานะไม่เปิดนะพอกดสวิตช์ปุ๊บมันก็จะมีความแบบ
ซึ่งคอรัสเนี่ยมันจะเป็นเฉพาะของ เอฟเฟกต์ของกีตาร์โปร่งเท่านั้นนะครับ ก็ จะอยู่ในตู้อะคูสติก ส่วนใหญ่จะตู้ในอะคูสติก แต่ว่าตู้กีตาร์ไฟฟ้าบางรุ่นก็มีแล้วนะครับ มีอะไรไหม
มีสองสีนะมีสองสี
สองสี
ก็เห็นอยู่เนี่ยสองสีเนี่ย
อ้าวก็บอกไว้ก่อนไงก็เดี๋ยวเผื่อแบบอ้าวบางที
เผื่อสีมันเพี้ยนมาในอันบนสีอันนี้สีอะไรสีน้ำตาลออกน้ำตาลหน่อยนี่จะออกครีมครีม
สังเกตนะครับว่าหน้าตามันจะไม่ค่อยเหมือนกันนะแต่ละสีนะสีขาวมันตะข่ายมันจะเต็มๆหน่อยเห็นไหม
แล้วแต่คนชอบ
หน้าเต็ม
ถ้าเกิดสีน้ำตาลมันจะเหมือนมีแบบลายไม้มาขวางๆหน่อยแต่ก็เก๋ดีนะ ถ้า มีอะไรจะถามไหมมีอะไรจะเพิ่มเติมหรือเปล่า
รอดูบทอยู่เนี่ยเขียนไม่เสร็จเลยเนี่ย มีอะไรมั่ง
ฝากช่อง
แนะนำกีตาร์ที่รีวิวอยู่ด้วย
นะครับกีตาร์ที่ผมใช้ผมจะใช้
ยังไง
Yamaha ยอดนิยมตลอดกาล
ที่เล่นไปเมื่อกี้
ก็คือใส่ G-Tone 3 นะครับ ก็ ตัวนี้ 4,850 นะครับส่วนตัวนี้
ตัวนี้เป็น Martin Lee นะครับเป็น Top Solid ด้วยนะครับราคาไฟฟ้าก็ 3,250 บาทก็ปิกอัพของ Fishman นะครับ
สามารถเคาะมีไมค์เคาะได้ด้วยนะครับ ก็
ประมาณนี้มันไม่แพงมากแต่
สเปคดีราคาไม่แพงนะ
สเปคดีใช่สเปคมันเทพมาก
รหัสรุ่น MD90 นะตัวนี้
MD90 ด้วยไม่ได้พูดลืมเบอร์เยี่ยม
แล้วก็
ไปต่อ
ลอง test ตู้แอมสัก
ลองเล่นใคร อย่าโยนดิเอาเล่นก่อนโชว์ก่อนเอาโชว์ก่อนทีละคนทีละคนเนี่ยตู้แอมก่อน
เอาเหรอโอเคว่ะ
ประมาณนี้ เล่นเบสให้
นี่นะฮะ
ไม่ได้ซ้อมว่ะ
Bullet AC15 คู่กับ Yamaha F310 นะฮะเสียงก็จะอย่างนี้นะ นะครับประมาณนี้
นี่เสียงจริงคร่าวๆ
นี่
อันนี้เมื่อกี้คอรัสเปล่าเสียงคอรัสป่ะอ๋อไม่ได้ใช้ใช่ไหม
ไม่ได้ใช่นะไม่ใช้นะจะ
คอรัส
ผมไม่ค่อยถนัดเสียงนี้อ่ะเอาเลยดีกว่า
เอาเวแล้วแท้ คอรัสบ้าง
คอรัสนะครับ
มันจะมีวนๆเสียงวนๆนวลๆ
คือเสียงตู้นะฮะ
เล่นคร่าวๆ
ใครเอาถุงพลาสติกไปรองใต้ตู้นะช่างมันเนาะ เนี่ยเห็นไหมครับตู้แอมของราคามัน 3,000 กว่าบาทนะ มันได้คือเสียงเบสแบบมันแน่นๆอ่ะ
3,250
คือตู้นี้เราเคยเอาไปกลางแจ้งตอนปีใหม่
ได้ใช้ได้เลย
ใช้ได้นะครับคนเล่นคน ประมาณกี่คนนะวันนั้น เกือบ20
ก็เกือบอยู่นะ
ตู้ใบเดียวนะครับผมใช้ตู้ใบเดียวเลยกลางแจ้งปีใหม่มันใช้ได้นะครับมันดังนะ
ถึงขนาดสเปคมันจะบอก15วัตต์แต่ลั่นเลยนะดัง
เกินนะเว้ยแม่ง
ดังมันน่าจะดังนะ
เสียงเต็มเสียงมันเต็ม
คือ 15วัตต์เต็มเผลอล้นด้วยคือมัน
ใช่ใช่
คือ
ซื้อไปก็ถือว่าจบได้นะ
ลูก คนเขาก็จะถามนะว่ากว้างเท่าไหร่สูงเท่าไหร่
ไม่เคยวัดไม่เคยวัด
ไม่ได้วัดมานะ
ไม่เคยวัดก็
เนี่ยเดี๋ยวผมจะนั่งข้างๆตู้นะฮะนี่นะไซส์มันนะ
ไม่เคยวัดไม้บรรทัดไม่เคย เราสูงประมาณเท่าไหร่กัน 100
เทียบกับคนผมสูง170เนี่ยเทียบกับคนนะ
เนี่ยประมาณเนี้ยไม่รู้อ่ะไม่เคยวัดเลยเหมือนกันกะเอาแล้วกันนะครับเพราะไม่เคยเอาไม้บรรทัดมาวัดเลย
ไม่ได้วัดว่ะ ประมาณนี้นะ ครับ ดอกกี่นิ้วก็ไม่รู้ด้วย
เลือก
แต่รู้แต่ 50
ใช่
ลองหาใน Google ดูนะครับน่าจะมีคนลงไว้บ้างแหละรายละเอียดอะ
รายละเอียดบางทีไม่ได้วัด
ชื่อเต็มมันชื่ออะไรรุ่นไอที
Bullet AC 15C นะครับ
เนี่ยลองไป search แล้วมีบลูทูธอันนี้เหมือนรุ่นใหม่เป็น
มันเป็นรุ่นใหม่มีบลูทูธอัตโนมัติมันจะมี
มันเป็นรุ่นใหม่ใช่
Bullet AC 15 พัทก็คือบวก ตัวนั้นจะมีแบตเตอรี่นะครับ ตัวนั้นมันจะบวกอีก น่าจะเป็นพันนะ
แต่ที่ใช้ปลั๊กเนาะเสียบปลั๊กอันนี้เสียบปลั๊กนะครับ
เสียบปลั๊กเสียบไฟบ้านนะครับตัวนี้ถ้าเกิดตัวพลัสตัวบวกมันจะเป็นแบตเตอรี่นะกี่นาทีแล้วปรีดูดิ
เสียบไปบ้าน
อย่าให้มันเกินเวลามาก เดี๋ยวมันยืดเยื้อ
ไม่รู้ไม่รู้ต่อเลยต่อเลย
หาซื้อได้ที่ไหนบ้างตู้แอมนี้
ซื้อได้ที่ไหนอ่ะเอาก่อนเลย
เอาที่นี่ก่อนก็จะมีเพจชื่อปองพลเอ้ยไม่ใช่ดิเพจ YouTube เฮ้ยช่อง YouTube ชื่อปองพลฉิมเทศนะเพจชื่ออะไรวะเครื่องดนตรีที่บ้านนะครับก็ไปลองซื้อได้อันนี้จะขายอยู่ที่ซอยไซม้านนทบุรีอันนี้เป็นสต็อกคลังสินค้าเลยเข้ามาเอาที่บ้านหน้าบ้านได้นะครับ
ได้นะครับส่วนผมก็
แล้วอีกที่หนึ่ง
พันทิพย์งามวงวานนะครับหรือว่าถ้าดึกๆดื่นๆผมกลับมาก็มาที่บ้านได้ที่เดียวกันเนี่ยแหละฮะเพราะก็อยู่ด้วยกันเนี่ยแหละ
อันนี้ไม่ต้องพูดกอเอาด้วยนะครับไม่ต้องพูดแต่ฟังเรื่อง
นะครับก็พันทิพย์งามวงวานชั้น6
ชั้น6โซนของเล่นโมเดล
ก็ได้ครับก็หรือว่าสั่งออนไลน์เพจ
ก็อยู่นนทบุรี
Facebook ก็ได้ครับเอาเบอร์โทรผมนะไปกรอกใน Facebook ก็จะเจอเพจอยู่
ไปค้นหาใน Facebook ก็เจอ
เดี๋ยวรายละเอียดเราจะทิ้งไว้ด้านล่างให้ครบแล้วกันนะครับประมาณไปทัน
เดี๋ยวทิ้งไว้ในด้านล่างให้นะฮะ
ห
มีอะไร
รือไม่งั้นก็ซื้อไปวางไว้
อะไรชูป้ายอะไร
อ๋อถ้าไม่เล่นก็มันวางตั้งเป็นเฟอร์นิเจอร์ในบ้านได้นะตัวนี้จริงๆแล้วมันออกแนวแบบมินิมอลญี่ปุ่นหน่อยนะตัวนี้นะมัน
ประดับห้อง เก๋ๆ
อัน
โชว์ได้
นี้ผมก็ประดับบ้านไปแล้วนี่ตู้ใหญ่เอียงนี่เอียงนี่
เห็นไหมวะกล้องเห็นไหมวะ
ไม่เห็นแล้วว่าอันนี้ก็ประดับบ้านเหมือนกัน <laughs> ผมก็ไม่ได้เล่นเลยเหมือนกันแต่ผมว่ามันสวยดีนะ
ใช่ โชว์ได้
มีอะไรจะเพิ่มเติมไหม
ก็อะไรวะหมดแล้วมั้งประมาณนี้ราคาก็ทวนอีกทีหนึ่ง
ก็
3,250 บาท
3,200 สำหรับลูกค้าที่
โอนเต็ม
โอนก่อน
โอนก่อน
จำนวนเท่านั้น
ครับแต่ถ้าเกิดเก็บเงินปลายทางก็มีนะครับบริการนั้นอยู่ก็บวก150 บาท
แต่ถ้าโอนก่อนก็ประหยัดไปเนาะโอนมาเต็มดีกว่าง่ายกว่าพี่
ใช่ ง่ายดีนะ
สามารถสั่งซื้อได้ทั้ง2ช่องทางนะคะ
Shopee มีไหม
Shopee ชื่อร้านอะไร Music underscore อะไรวะเอ้ย Milk Music for Friend โอ้ยจำชื่อร้านเราไม่เคยได้เลยว่ะ Milk Music for Friend เรามาลอง search ดูแล้วกันนะครับผม
ส่วนชื่อร้านของผมในเฟซใน Shopee ก็
ใน Shopee
Most Music นะครับหรือไม่ก็พิมพ์คำว่า
มดมิวสิก
Most Music สระโอมอม้าสอเสือ
มันต้องเตรียมเยอะๆด้วย
Music ก็น่าจะขึ้นอยู่นะ
ก็ขึ้นนะก็ขึ้น
ก็ลองไปเจาะหาดูนะ
ใช่
ฝากด้วย
ส่วนใหญ่ถ้าหากีตาร์อะไรก็จะเจอเราบ่อยนะขายซื้อกับใครก็ได้นะครับจริงๆแล้ว
ร้านเล็กๆก็อุดหนุนกันหน่อยจะได้รวยๆนะ
อ่าเหมือนกัน ได้ครับไม่มีประมาณนั้น อ่ะวันนี้ก็มีอะไรปอมีอะไรจะเติมบ้าง
ไม่มีไม่ ไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะ
โอ้ไม่มีเหรอไม่มีเหรอ
เนาะ
ไม่มีแล้ว
มีอะไรจะฝาก สมมุติเคยเจอปัญหาไหมว่าลูกค้าซื้อตู้ไปแล้วแบบเฮ้ยพัง
อ่า
ใช้ไม่ได้
มีด้วยเหรอ
เคยเจอไหม
เคยเจอ
เจอจะแตกใช่ไหม
สมมุติถ้าเจอสมมุติว่าลูกค้าเนี่ยมีกีตาร์อยู่แล้วนะครับ
อ่า อืม
แต่อยากหาตู้แอมป์สักใบหนึ่งแล้วแต่ด้านชอบตู้รุ่นนี้
มีกีตาร์มีสายแจ็คอยู่แล้วด้วย
อ่า
แล้วก็ด้านซื้อของที่ร้านผมร้านเรานะก็ จะไปเสียบที่บ้านปุ๊บพังผ่านเสียบไม่ติดนะฮะ
กับกีตาร์
อ่า
ก็ใจเย็นๆนะครับอย่าเพิ่งตกใจก็
ลูกค้าต้องเช็คทั้งสายแจ็คก่อน
ลองเช็ค EQ
อ่า
ใช้งานปกติไหมแล้วก็สายแจ็คที่ลูกค้ามีอยู่ตัวเนี้ยมันเสียหรือเปล่า
อ่า
นะครับก็คืออย่าเพิ่งใจเย็นๆอย่าเพิ่งคิดว่าตู้มันพังนะก็ลองเช็คหลายๆอย่างไล่เช็คดูก่อนเพราะว่าถ้าเกิด
อืม
confirm ว่าตู้พังแต่ทั้งๆที่มันไม่ได้พังอ่ะมันจะกลายเป็นเสียเวลากันทั้งคู่เสียเงินค่าส่งโดยเปล่าประโยชน์นะครับ
แล้วก็เสียเวลาตั้งกว่าจะของจะตีกลับมาหาทางร้านกว่าทางร้านจะเช็คแล้วก็กว่าทางร้านก็ต้องส่งไปหาลูกค้าใหม่
ทั้งคู่เลยนะ ใช่ เพราะประมาณ 95%
อืม
เจอเยอะมาก
ตู้ไม่เสียนะ
ก็เหรอ
อยู่ดี
กีตาร์เสีย
กีตาร์เขาเสีย
กีตาร์
ปิกอัพพัง
กีตาร์พัง
ถ่านบางทีเจอง่ายๆเลยถ่านหมด
ทานหมด
ง่ายๆเลย
สายแจ็คขาดแต่ส่งตู้มาแล้วนะครับผมก็ต้องเสียค่าส่งไปอีกนะ
เออ
ใช่
ครับก็ลองค่อยๆเช็คดูก่อนใช่ครับ
ยังไงก็รบกวนลูกค้าเช็คก่อนเช็ค
จะได้ไม่มีปัญหากันนะครับว่าเสียเวลาเสียเงินเปล่าๆประมาณนี้
ใช่ประมาณนี้แต่มันไม่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีปัญหาผมไม่ค่อยมีปัญหาตู้แอมนะไม่ค่อยมีปัญหาส่วนใหญ่
แต่ถ้ามันเสียจริงๆไม่ต้องห่วงนะครับเปลี่ยนตัวใหม่ทันทีนะครับแล้วค่าส่งที่ลูกค้าส่งมาผมก็จัดการ
เออ ค่าส่ง
ทางร้าน
ให้
เออ
เป็นคนออกให้
แต่เพราะว่าขั้นตอนเนี่ยเวลาลูกค้าส่งมาเนี่ยผมจะอัดคลิปตั้งแต่ตอนแกะเลยนะครับแล้วก็ตอนเทสด้วย
อืม
นะครับก็
สบายใจได้
ใช่ไม่ต้องห่วงนะครับถ้ามันพังผมเปลี่ยนให้ตัวใหม่กีตาร์ก็เหมือนกันถ้าส่งไปแตกก็เปลี่ยนตัวใหม่ให้นะครับไม่ต้องห่วงนะครับ
อ่า ฟรีทุกอย่าง
โอเคมีอะไรจะเสริมหรือเปล่า จ้ะ
ก็ฝากร้านนะครับกลับไปกอดูถ้ากอไม่ทันก็กลับไปกอดูฟังไม่ทันก็ไปกอดูนะครับ
ได้ประมาณนี้งั้นบ๊ายบายแล้ว กินโรตีก่อน
ได้ วันนี้ bye bye สวัสดีครับ
สั่งโรตีไว้นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
กดปุ่มด้วยสวัสดีครับกดปุ่ม
สวัสดีค่ะ
กด stop ด้วย ยังไม่ stop เลย
พี่
มันยังแดงอยู่เลยนะ
มันก่อนสกปรก
ตรงไหนอะตรงนี้เหรอก็กลุ่มเดิมเหรอ
ใช่ครับ